สวัสดีกันด้วยครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำ map ใน Roblox ที่มีชื่อว่า Guns and Black Powder นะครับ map นี้จะเน้นความสามัคคี ทักษะการเอาตัวรอด และทักษะการเอ่อยังไงเดียวครับ ความไว ความไวในการเรียนรู้นะครับ ก็อัปเดตฮาโลวีนด้วยนะครับ มันเพิ่งอัปเดต มันอัปเดตมานานแล้วนะ ก็ช่วงคลิปนี้นะครับ ผมจะมาแค่บอกนะครับ ไม่ใช่มาบอกการเล่นหรืออะไรพวกนี้นะครับ อาจจะเป็นคลิปหน้านะครับ ที่ผมอาจจะมาบอกวิธีการเล่นนะครับ ว่ามันเล่นยังไงอะนะ ก็แบบนี้นะครับ ผมบอกไปแล้วเป็นคำสามัคคีต่างๆนานา ซึ่งมันต้องมีคลาสด้วยนะครับ คลาสทหาร คลาสอะไรพวกนี้นะครับ คลาสแรกนะครับ คลาสแรกนะครับ ผมเรียกชื่อไม่ถูก มันชื่อว่าทหารราบนะครับ ผมขอเรียกว่าทหารราบแล้วกันนะ ก็คลาสนี้นะครับ ธรรมดา มีอาวุธก็เป็นปืนเป็นอะไรพวกนี้นะครับ แต่จะมีมีดปักตรงปลายปืนนะครับ ซึ่ง damage มันแรงมากๆเลยนะ ถ้าเกิดถ้าเรื่อง damage มันก็ เอ้ยทุยไม่ได้แรงครับ มันเบาใช้ได้นะ damage มันเบาพอมากเลยนะครับ เอาแทงซอมบี้สองทียังไม่ตายอ่ะ ถ้าเกิดฟลุกอ่ะสองทีไม่ตายครับ แล้วก็มีอาวุธรองเป็น saber นะครับ ซึ่ง saber นะครับเดี๋ยวผมเอารูปขึ้นให้ดูนะ saber เนี่ยครับ อาวุธเนี่ยนะครับจะทุกคลาสจะมีครับ ยกเว้นคลาสเดียวครับ คือคลาสบาทหลวงนะครับ ผมจะมาบอกนะครับว่าวิธีรับทำยังไงในคลิปนี้คลิปเดียวเลย คลาสบาทหลวงนะครับ แต่ saber เนี่ยครับ ก็คือจะเป็นอาวุธอันนี้นะครับ คลาสต่อไป Officer Officer นะครับ แปลตรงตัวก็อาจจะเป็นนายทหารนะครับ จะมีปืนพกเป็นอาวุธหลัก แล้วก็มี saber แต่เป็น saber ของ Officer หรือ Officer Saber นะครับ สามารถเก็บเกจและชาร์จได้นะครับ การชาร์จเนี่ยจะเป็นการพุ่งเข้าไปนะครับ แบบวิ่งเข้าไปแล้วก็ฟันเลยนะครับ ซึ่งคุณจำที่ผมบอกตอนแรกนะครับ คือมีดปักปลายปืนเนี่ยมันเบามาก ถ้าเกิดคุณใช้ เอ่อ ถ้าเกิดคุณนะครับ ได้รับ buff ชาร์จของ Officer เนี่ย มันจะ damage คูณแบบ โอ้โห คือแค่ไปโดนซอมบี้ก็ตายแล้วอะแล้วปืนพกก็ reload เร็วกว่าปืนอื่นนะครับ ต่อไป Seaman Seaman นะครับ จะเป็นคลาสเดียวนะครับ ที่ อ่ากระสุนปืนเนี่ยแรงสุดเลยนะครับ เพราะที่ผมไปอ่านมานะครับ กระสุนปืนเนี่ย มันเขียนไว้ว่า อ่า ยิงออกมาเนี่ย สิบห้าลูก ลูกละ สามสิบ damage แต่ดาแต่การ reload จะช้านะครับ เพราะมันเป็นแบบเหมือน shotgun นะครับ แต่เนี่ยยิ่งยุคนโปเลียนอีกมันยิ่งนานไปอีกนะครับ ต่อไป Musical Musical นะครับ Musical เนี่ย ผมอ่านถูกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ Musical นะครับ เหมือนแบบเป็นทหารสร้างแรงแบบจุงอ่าปลุกใจให้ฮึกเหิมมาแบบพร้อมสู้อะไรประมาณเนี้ย แต่เกมนี้นะครับ อ่าผมขึ้นภาพไปดูนะว่ามีอุปกรณ์อะไรบ้างของ Musical อุปกรณ์นะครับ ก็จะมีขลุ่ย มีกลอง แล้วก็มี เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะ เขาเรียกว่า อ่า ใช่ แทมเป็ดไหม เออ ใช่ครับ แทมเป็ด ซึ่ง ขลุ่ยนะครับ มันทำให้ได้ buff reload ไวขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ กลองนะครับ จะทำให้ตีไวทำให้ตีแรงขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เฮ้ย ตีไว ตีแรงนี่แหละครับ ส่วนขลุ่ย เอ้ย ส่วนทำเป็ดผมไม่รู้จริงๆนะ มันคือใช้ยังไงครับ ต่อไป ทหารช่าง ตรงตัวครับทหารช่าง เป็นผู้ทำลายและผู้สร้างในเวลาเดียวกัน ก็ของหลักๆนะครับ ไม่ใช่อาวุธ นั่นคือ ค้อนนะครับ ค้อนเนี่ยจะเป็นการใช้สร้างนะครับ ซึ่งจะเป็นสร้างแบบพวกไม้กันซอมบี้ สร้างกับดัก หรือสร้างนู่นนี่นั่นนะครับ อาวุธรอง อาวุธรองหรือ melee คือ axe นะครับ ขวาน แปดสิบห้า damage เป็นอาวุธที่แรงสุดแล้วนะครับ สำหรับสำหรับ melee นะครับ ถ้าเกิด headshot เนี่ย damage จะคูณห้าเลยนะครับ damage คูณห้าเลย แต่จะตีช้านะครับ ในเมื่อเป็นขวานใหญ่ ต่อไปนะครับ Surgeon Surgeon นะครับ จะมีอาวุธหลักเป็น saber มี ของนะครับ คือซูเปอร์ผมอ่านไม่ถูกอ่ะ ขอเรียกว่าผ้าพันแผลแล้วกันนะ ผ้าพันแผลนะครับ จะใช้ในการ รักษาเพื่อนนะครับ ส่วนคลาสบาทหลวงนะครับ คลาสบาทหลวงเนี่ยนะครับ จะเป็นการรับโดยการได้รับ badge badge ที่มีชื่อว่า Soldier Grade นะครับ Soldier Grade นะครับ จะได้ จะได้ หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งวิธีรับนะครับ ง่ายๆครับ ง่ายๆเลย ง่ายๆ นี่คือวิธีล็อก นี่คือวิธีล็อกนะครับ ช่วยเพื่อนจากการโดนคว้าจากซอมบี้ ฆ่าซอมบี้ที่วิ่งเร็ว เจ็ดสิบห้า ตัว ได้รับ White Armor White Armor ผมบอกทีหลัง แล้วก็ฮิวผู้เล่น สามสิบ แล้วก็ฮิวผู้เล่นโดยใช้คลาสซีกอน ห้าสิบ ครั้ง ฟังดูยากใช่ไหมครับ แต่ถ้าเกิดคุณตั้งใจเนี่ย ยังไงมันก็เสร็จ